อ้าวโมยจัง นอนท่าอะไรเนี่ย วันนี้เป็นวันที่น่าเบื่อจังเลยน่ะ อากาศก็ร้อน ตื่นก็สาย เอ้า เป็นแบบนี้เพราะอะไรจ๊ะ เพราะว่าเธอเนี่ยนอนดึกยังไงล่ะคะ โอ้โห มัวแต่เล่นแต่เกมนะสิ ก็เลยตื่นสายขนาดนี้เนี่ย เพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลาตอนเที่ยงแล้วนะ โมยจัง ตื่นได้แล้ว ได้เลยค่ะ ปอจะพาน้องโมยจังนะคะ ไปที่สถานที่หนึ่งค่ะ ได้ข่าวว่าตอนนี้นะคะ ก็มีกระแสเกี่ยวกับชักโครกนะคะ ที่มีหัวคนเนี่ยออกมาจากชักโครกด้วยนะคะ แล้วปอก็ไปเจอไอดีนึงมาค่ะ ก็เลยอยากจะมานำเสนอแล้วก็เอามาทำเป็นคลิปในวันนี้นะคะ นี่โมยจัง ว่าแต่วันนี้เนี่ยเธอพร้อมหรือเปล่าเนี่ย ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแหละค่ะ ว่าแต่จะพาฉันไปไหนเหรอคะวันนี้ แล้วมันน่ากลัวหรือเปล่าคะเนี่ยที่เนี่ย ขอยังไม่บอกแล้วกันนะคะ มันก็ก้ำกึ่งอยู่เหมือนกันนะ จะน่ากลัวหรือเปล่า จะดูตลกไหมก็ต้องไปดูกันนะคะทุกคน ลุกอาบน้ำได้แล้วเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่ฉันจะโมโหเธอนะจ๊ะ อ้อยได้เลย แม่อย่าเพิ่งโมโหหนูนะ ไปเร็วไปเร็ว อาบน้ำได้แล้วเธอ ช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่ะ อาบน้ำได้แล้ว โอ้โหคุณนาย ตื่นก็สายดูสิเฮ้ยอาบน้ำสระผมก่อนนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่เธอเป็นยังไงบ้าง สดชื่นไหมจ๊ะโมยจัง สดชื่นขึ้นเยอะเลยค่ะ รู้สึกว่าตื่นแล้วแหละ ไปเร็วไปเร็ว ไปกินข้าวกันดีกว่านะจ๊ะ วันนี้เรานะคะก็จะมาลุยเดี่ยวนะคะ เราจะไม่พารุ่นพี่หรือว่าน้องหมาน้องแมวไปนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะพารุ่นพี่ไปด้วยดีไหมล่ะคะ มันก็น่าสนใจนะคะเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยก็กลัวว่าน้องโมยจังเนี่ยจะเหงานะคะ โอเคโมยจังงั้นเดี๋ยววันนี้นะเธอเนี่ยจะมีเพื่อนไปด้วยก็คือรุ่นพี่นะคะ ฮะ รุ่นพี่แต่งตัวอะไรเนี่ย โหยรุ่นพี่ ว่าแต่วันนี้เนี่ยทำไมมาแนวนี้ล่ะคะเนี่ย พอดีว่ารุ่นพี่เนี่ยเปลี่ยนแนวแล้วน่ะ เป็นไงทรงผมทรงใหม่ไฮไลท์หล่อไหมล่ะจ๊ะ เออ ก็หล่ออยู่นะคะ แล้วรุ่นพี่ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ จะไปเล่นกีฬาที่ไหนคะเนี่ย อ๋อ พอดีว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยรุ่นพี่เนี่ยตื่นเช้าก็เลยออกมาวิ่งน่ะทำไมเหรอ อ๋อ ก็เปล่าละค่ะ พอดีว่าไม่เคยเห็นรุ่นพี่เนี่ยใส่ชุดนี้เลยนะคะ ก็เลยแปลกๆตานิดนึงนะคะ รุ่นพี่คือแบบว่าทรงผมคือได้มากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เอางี้แล้วกัน ไม่ถือสาแล้วกันนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะให้รุ่นพี่นะคะไปกับโมยจังเนี่ยชุดนี้เลยค่ะ ก็คือ ไม่ต้องเข้าบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะไปชุดนี้นี่แหละค่ะเท่ดีนะเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้วิ่งด้วยนะคะอะไรนะคะแม่จะให้พวกหนูวิ่งไปไหนคะอ๋อยล้อเล่นล้อเล่นที่นี่เนี่ยไม่ใช่บ้านผีสิงหรอกนะ ไปดูกันแต่ต้องขอสปอยก่อนว่ามันอาจจะเป็นสถานที่แปลกๆนิดนึงนะเพื่อนไหวหรือเปล่าเธอพวกเธอเนี่ยผมไหวอยู่แล้วโมยจังล่ะไหวหรือเปล่าเอ้ยแม่คะหนูก็ต้องไหวสิคะ รุ่นพี่คะขออนุญาตจับมือนะคะนี่พวกเธอจะสบตากันทำไมฮะไม่เคยเจอหน้ากันหรือไงเนี่ยเฮ้อโอ้ยขอสบตารุ่นพี่หน่อยแล้วกันนะพอดีว่ากำลังหลงรักทรงผมทรงใหม่ของรุ่นพี่เลยน่ะอะไรนะทรงนี้เนี่ยนะเธอหลงรักน่ะไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลยน่ะดูสิทรงผมนี่คือเหมือนปลาปักกระเป้าแล้วเนี่ยอุ้ยแม่แซวแรงมากเลยนะคะรุ่นพี่คะกินข้าวมาหรือยังคะกินแล้วกินแล้วเธอกินเลยงั้นเดี๋ยวฉันขอซื้ออะไรกินก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะปึ๊บ มันคืออะไรหรอมวยจังนี่เลยค่ะมันคือขนมปังขนาดใหญ่โห อันนี้ปอไม่เคยเห็นเลยนะว่ามันคือขนมปังนะคะแต่เมื่อกี้คือน้องเนี่ยกินทีเดียวหมดทั้งอันเลยนะแกเห็นไหมคะว่ามันใหญ่ขนาดไหนนี่ฉันว่าเธอเนี่ยจะต้องกินน้ำด้วยนะดื่มน้ำกินทีหนึ่งแก้วค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี้นะคะกินขนมปังไปนะคะกลัวว่าคอจะแห้งเกินไปอ่ะกินน้ำจ้าลูกดูสิขนาดกินเนี่ยยังมองหน้ารุ่นพี่ไม่หยุดเลยนะคะไปแล้วอิ่มแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยสถานที่ฉันจะพาเธอไปเนี่ยมันอยู่ในโรงเรียนแต่ว่าพวกเธอเนี่ยจะไปตอนนี้ไม่ได้นะเพราะว่าพวกเธอต้องไปตอนกลางคืนเท่านั้นสถานที่แห่งนี้เนี่ยถึงจะปรากฏตัวขึ้นในแผนที่โอ้อีกแล้วเหรอครับเนี่ยจะต้องไปตอนกลางคืนอีกแล้วเหรอผมไม่ชอบเลยนะอ้าวก็ไหนนายบอกว่านายไหวยังไงล่ะฮะอ๋อโอเคผมไหวครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะมาปรับเวลาให้เป็นตอนกลางคืนแล้วกันนะจ๊ะ
AM.
นี่มาแล้วตอนนี้นะคะก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนะดูสิข้างหลังเธอเนี่ยโคตรมืดเลยโอ้โหแต่ว่ายังมีคุณครูนะคะเดินเฝ้าโรงเรียนอยู่เลยนะคะแปลว่าคนนี้เนี่ยก็น่าจะได้เงินเดือนเยอะนะคะเพราะว่าทำงานเกินหน้าที่ค่ะโอ้โหเดี๋ยวทำไมโรงเรียนที่นี่เนี่ยถึงมีเรียนภาคค่ำด้วยเหรอแล้วพวกเธอเนี่ยไม่กลับบ้านกันหรือไงเนี่ยอ้าว นี่เธอไม่กลับบ้านเหรอจ๊ะ อ๋อพอดีว่าวันนี้นะคะมีเรียนภาคค่ำนะคะก็เลยไม่ได้กลับบ้านน่ะ เอาเหรอแปลว่านักเรียนที่นี่เนี่ยก็น่าจะเรียนกันหนักพอสมควรเลยนะดูสินี่ขนาดว่ามืดแล้วนะแต่ก็ยังไม่กลับบ้านกันเลยนะเนี่ย อ๋อรู้แล้วอยู่ตรงนี้นี่เองตรงนี้ตรงนี้เลยแต่ว่าเราต้องเข้าไปไกลๆหน่อยน่ะไกลๆเหรอต้องวิ่งดูซ้ายดูขวาไปก่อนแล้วกันนะหรือว่าอยู่ข้างหน้าล่ะแน่ๆเลย ไปดูกัน เฮ้ย หรือว่ามันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านั่นไงจริงๆด้วยโอ้โหโอ้ว่าแต่ทำไมต้นไม้ที่นี่เนี่ยถึงกลายเป็นสีชมพูแดงไปได้ล่ะคะ อันนี้คือถึงแล้วเหรอคะใช่อันนี้คือถึงแล้วดูสิคือด้านหลังเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่มีอะไรนะเพื่อนนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมีคนวิ่งผ่านด้วยนะ <laughs> นี่มันเด็กขยันนี่หว่าดูสิโอ้โห วิ่งผ่านกันเต็มเลยแปลว่าที่นี่เนี่ยก็น่าจะไม่น่ากลัวนะคะไหนคะไหนนี่ไงโอ้โหนี่ไงทุกคนชักโครกที่มีหัวคนเนี่ยออกมานะคะโอ้ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะแต่ว่ามันกำลังเป็นไวรัลอยู่ในตอนนี้นะคะทุกคนเป็นไงเป็นไงพวกเธอกลัวไหมจ๊ะอ๋อผมไม่กลัวเลยครับมันธรรมดามากๆเลยนะแต่ที่ผมสงสัยก็คือทำไมข้างหลังเนี่ยถึงมีบ้านด้วยล่ะครับอ๋อเพิ่งเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมีบ้านด้วยนะคะจริงๆมันก็ไม่ใช่บ้านนะแต่มันคืออะไรนะโดมป่ะไม่รู้ว่าต้องเรียกว่าอะไรนะไปดูกันนะจ๊ะเอ้ยตรงนี้ก็มีนะแก ไปค่ะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้กันนะคะนี่น่ะเหรอที่นายเรียกว่าบ้านน่ะมันไม่ใช่บ้านนะเพื่อนแต่มันคือโดมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละแต่ว่าข้างในเนี่ยมันมีโซฟา มีทีวีด้วยนะว่าแต่ใครจะมาอยู่วะมันแบบ โจ่งแจ้งซะขนาดนี้นะคะแต่เดี๋ยวนะอาบน้ำตรงนี้ได้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะทำไมถึงมีฝักบัวมาอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะคะทุกคนหรือว่าเขาเนี่ยเอาไว้แค่ล้างหน้าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่าตรงนี้คือเราเนี่ยนั่งดูทีวีได้ด้วยนะคะดูสิเห็นไหมถามว่ามีไว้ทำไมนะคะปอว่าน่าจะมีไว้นะคะเอาไว้ให้คุณครูหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยมานั่งเล่นมานั่งแบบว่า พักได้อะมันก็จะมีทีวีให้เราหนึ่งเครื่องเลยนะคะเป็นทีวีที่แบบว่าจอใหญ่เลยนะครับผมไหนไหนไหนขอดูอันนี้หน่อยสิแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ยเพราะว่าฉันเนี่ยอยากจะขึ้นไปดูใกล้ๆเนี่ยก็ต้องกระโดดเอาแล้วล่ะค่ะกระโดดกันรุ่นพี่ อึ๊บ อึ๊บกระโดดปึ๊บฮุบ อุ้ย เราถึงแล้วน่ะ หือนี่เราเข้ามาอยู่ใกล้ๆเลยนะเนี่ยทุกคนเห็นไหมก็คือเขาเนี่ยจะทำเป็นหน้าคนขึ้นมาเลยนะคะก็โอเคอยู่เนาะสำหรับใครที่สนใจ ID นี้นะคะปอจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะเราก็ห่างหายจากการเล่นเกมซากุระเนี่ยไปนานเลยนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยชอบให้ปอเล่นเกมซากุระนะคะต้องไปดูที่ช่องนี้เลยค่ะช่องโดมินะคะก็ฝากช่องใหม่ของปอด้วยนะคะสำหรับช่องนี้นะคะปอเนี่ยจะทำกับเฟิร์ส2คนนะคะและเราก็จะลงแต่เกมซากุระเท่านั้นนะคะเอาละค่ะก็ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบให้ปอเนี่ยมาเล่นเกมซากุระอีกก็ฝากกดไลค์ให้ปอกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายทุกคนวู้ฮู้อย่าลืมกดไลค์ให้ปอกันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน